สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แฟนบอลสุดอึ้งฟาราริโกเคียซ่าบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งทั้งที่ลงเล่นกับลิเวอร์พูลยังไม่ถึงหนึ่งร้อยนาทีเลยด้วยซ้ำนะครับอุ้ยจะเป็นเจ้าคักอ๋อพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นนะครับทางด้านของอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้มาอัปเดตข่าวใหม่ล่าสุดในงานแถลงข่าวก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านพบกับโบโลญญาในวันพุธนี้โดยหนึ่งในเนื้อหาสำคัญที่อาร์เนอ สล็อตได้พูดถึงในวันนี้ก็คืออาการบาดเจ็บของฟาราริโกเคียซ่าส่วนนักคนใหม่ของทีมที่ในตอนนี้อาการบาดเจ็บของเขานั้นอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องพบกับเรื่องปวดหัวอีกครั้งในการจัดทีมผู้เล่นชุดใหญ่ ที่จะลงสนามโดยในเกมการแข่งขันฟุตบอลถ้วยนั้นนะฮะฟาราริโกเคียซ่าถูกประเมินว่าจะได้ลงเล่นในเกมฟุตบอลถ้วยต่างๆเหล่านี้ที่ลิเวอร์พูลลงทำการแข่งขันแต่อาการบาดเจ็บของเขาในครั้งนี้นั้นน่าจะทำให้ตัวของเคียซ่านั้นหมดโอกาสลงเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนวันพุธที่จะถึงนี้เกือบที่จะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเองนะฮะโอ้โห โดยอาร์เนอ สล็อตครับได้พูดถึงการขาดการฝึกซ้อมของฟาเรริโกเคียซ่าว่าณตอนนี้ศูนย์หน้าทีมชาติอิตาลีรายนี้กำลังทำให้เพื่อนร่วมทีมและทีมงานสตาฟโค้ชต้องปวดหัวกันอีกครั้งนั่นก็เพราะว่ามีคำยืนยันว่าฟาเดริโกเคียซ่าอาจจะไม่ได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามในเกมนัดนี้เพราะสภาพร่างกายของเขานั้นยังไม่สมบูรณ์เขามีปัญหานิดหน่อยและผมก็ไม่คิดว่าเขาจะได้ลงเล่นในเกมวันพรุ่งนี้กับโบโลญญาและถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากสำหรับเขาแล้วเขาตั้งตารอคอยในค่ำคืนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แอนฟิลด์โดยเฉพาะยิ่ง ที่เมื่อลิเวอร์พูลต้องเจอกับทีมที่มาจากอิตาลีบ้านเกิดของเขา ตอนนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลเองบางส่วนนะครับก็ได้ออกมาวิจารณ์ถึงอาการบาดเจ็บของเฟเดริโกเคียซ่าที่ได้รับบาดเจ็บโดยมีคำยืนยันจากอาร์เนอ สล็อตในวันนี้ผ่านสื่อต่างๆว่ามันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวเป็นอย่างมากเพราะก่อนหน้านี้ใครๆต่างก็ตั้งความหวังเอาไว้ว่าปาดาโรโกเคียซ่าจะถูกส่งลงสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่กลางสัปดาห์อย่างแน่นอนแต่เนื่องจากตอนนี้นะปาดาโรโกเคียซ่ากลับมามีอาการบาดเจ็บอีกครั้งฉะนั้นก็ทำให้แฟนบอลจำนวนมากต่างพากันมองว่าปาดาโรโกเคียซ่ากำลังจะกลับเข้าสู่โหมดการเป็นผู้เล่นที่รับบาดเจ็บอีกครั้งและมองว่านี่อาจจะเป็นการซื้อตัวนักเตะที่ไม่คุ้มค่าสำหรับลิเวอร์พูลเพราะณตอนนี้ฟาดาโรโกเคียซ่ามีเวลาลงเล่นยังไม่ถึงหนึ่งร้อยนาทีด้วยซ้ำแต่ตัวของคนนั้นกลับมีอาการบาดเจ็บซึ่งถือได้ว่านี่อาจเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าของลิเวอร์พูลเอาเสียเลย ดังนั้นแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลก็ต้องมาลุ้นกันตัวโกงว่าเมื่อไหร่ เฟเดริโกเคียซ่าจะหายจากอาการบาดเจ็บแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และฟิตพร้อมลงสนามกับลิเวอร์พูลได้อย่างต่อเนื่องสักทีแต่สำหรับตอนนี้แฟนบอลจำนวนมากต่างกำลังมองว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งดีลที่ไม่คุ้มค่าและเคียซ่าอาจจะหมดสภาพแล้วจริงๆนั่นก็ว่านะตอนนี้เพิ่งจะเริ่มต้นฤดูกาลมาได้ไม่นานแต่เฟเดริโกเคียซ่ากลับมีอาการบาดเจ็บรบกวนออกมาให้เห็นกันเสียแล้วแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าดีลการย้ายทีมของเฟเดริโกเคียซ่านั่นจะเป็นดีลการย้ายทีมที่คุ้มค่าหรือไม่นะฮะโอ้โห โอ้ยพ่อแม่พี่น้องก็ยังไม่ได้ถือเสียบไม่ได้ถือหยังเลยนะครับคือเจ็บเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลิเวอร์พูลเล็งทุ่มเจ็ดสิบล้านปอนด์เพื่อไล่ล่าตัวเจอราร์ด แบรนธเวตแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรลิเวอร์พูลนะครับทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษก็ตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าพร้อมที่จะขโมยซีนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการเตรียมปาดหน้าคว้าตัวเจอราร์ด แบรนธเวตเข้าสู่ทีมไม่ได้ในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้และมีรายงานข่าวลือที่น่าสนใจออกมานะครับว่าทางลิเวอร์พูลนั้นได้กำหนดให้เจอราร์ด แบรนธเวตกองหลังดาวรุ่งในวัย ยี่สิบสอง ปีจากสโมสรเอเวอร์ตัน คือเป้าหมายตัวเลือกแรกในการเสริมทัพเข้าสู่ทีมเพื่อแทนที่ของเวอร์จิล ฟานไดค์ในอนาคตหากเกิดกรณีที่ฟานไดค์ไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมและเลือกย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้หลังจากที่ตอนนี้สถานการณ์การตัดสัญญาฉบับใหม่ของฟานไดค์นั้นยังไม่มีความคืบหน้าอะไรทั้งนั้นนะฮะ โดยก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานว่าเจอราร์ด แบรนธเวตนะครับนั่นเคยตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของลิเวอร์พูลมาแล้วเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ณตอนนี้การย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นเนื่องจากทางด้านเอเวอร์ตันนั้นไม่ยินดีที่จะยอมรับข้อเสนอใดๆทั้งนั้นจากทุกทีมที่ยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวผู้เล่นกองหลังรายนี้ไปจากทีมของพวกเขาโดยณตอนนี้นะทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนั้นต่างก็ถูกระบุว่าเป็นสองทีมที่ยังคงวนเวียนอยู่กับดีลการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้และมีโอกาสสูงที่ทีมเหล่านี้จะกลับมายื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ โดยตามรายงานล่าสุดจาก Daily Mail นะฮะระบุว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพิ่งจะคว้าตัวผู้เล่นกองหลังสองรายเข้าสู่ทีมนั้นก็คือเลนี่โยโรและแมททัสเดลิกส์แต่อย่างไรก็ตามนะครับทีมของเอริกเทนฮากก็เคยยื่นข้อเสนอจำนวน ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวเจอราร์ด แบรนธเวตเข้าสู่ทีมแล้วครั้งหนึ่งแต่ถูกปฏิเสธพร้อมทั้งเชื่อว่ามีโอกาสสูงนะครับที่ทีมปีศาจแดงจะกลับมาไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้ครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เพราะผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ก็ถือได้ว่ายังลุ่มๆดอนๆและล่าสุดนะครับได้มีรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเข้าร่วมวงไล่ล่าตัวเจอราร์ด แบรนธเวตกันกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยทางลิเวอร์พูลนั้นรู้ดีว่ากองหลังดาวรุ่งรายนี้นั้นชื่นชอบและอยากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากแต่การย้ายข้ามฟากจากฝั่งสีน้ำเงินเปลี่ยนมาเป็นฝั่งสีแดงนั่นมันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นบ่อยครั้งเท่าไหร่นักแต่อย่างไรก็ตามนั้นนะครับทางลิเวอร์พูลก็มองว่าทีมของพวกเขานั้นมีโอกาสที่ดีสำหรับผู้เล่นรายนี้เพราะตอนนี้ยุคสมัยใหม่มันได้เปลี่ยนไปมากแล้วการย้ายทีม เข้าสู่ขั้วตรงกันข้ามเพื่อแลกกับเงินค่าตัวก้อนโตนั้นคือสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้และจากข่าวที่ออกมานั้นระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นพร้อมที่จะทุ่มเงินค่าตัวสูงถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์สำหรับดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ ลิเวอร์พูลต้องการให้เจอราร์ด แบรนธเวตเป็นตัวแทนระยะยาวของเวอร์จิล ฟานไดค์ ดังนั้นครับหลายฝ่ายจึงเชื่อว่ามีโอกาสสูงพอสมควรเลยทีเดียวที่ลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ถ้าหากพวกเขากล้าที่จะทุ่มเงินค่าตัวจำนวนเจ็ดสิบล้านปอนด์และยื่นข้อเสนอจำนวนดังกล่าวนี้ไปให้กับทางด้านเอเวอร์ตันพิจารณาแต่อย่างไรก็ตามนะครับการที่เอเวอร์ตันเพิ่งจะมีเจ้าของสโมสรคนใหม่ที่เพิ่งเทคโอเวอร์ซื้อสโมสรไปเมื่อเร็วๆนี้พวกเขาอาจจะไม่ร้อนเงินนะฮะและไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขายเจอราร์ด แบรนธเวตออกจากทีมแต่อย่างใดดังนั้นเดี๋ยวนี้ทั้งลิเวอร์พูลและแมนยูอาจจะต้องลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วเอเวอร์ตันจะยอมปล่อยตัวเจอราร์ด แบรนธเวตออกจากทีมหรือไม่นะฮะ โค้ชโบโลญญายอมรับสนามแอนฟิลด์เป็นที่ที่น่ากลัวพร้อมย้ำลูกทีมนะครับให้ทำงานหนักเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับคืนมา วินเซนโซ อิตาเลียโนนะครับผู้จัดการทีมโบโลญญาก็ได้พูดถึงลิเวอร์พูลในงานแถลงข่าวเมื่อวันนี้ ว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นนะครับเป็นทีมชั้นนำของยุโรปและสนามแอนฟิลด์นั้นก็เชื่อได้ว่าเป็นสนามที่น่ากลัวระดับต้นๆของยุโรปสำหรับทีมเยือน แต่ถึงนั้นตัวของเขาก็มองว่าลูกทีมของเขานั้นจำเป็นจะต้องทำงานให้หนักกว่าทีมเจ้าบ้านเพื่อที่จะได้รับผลการแข่งขันที่ดีมากกว่าสำหรับการบุกมาเยือนลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ในวันพุธนี้สำหรับผมและลูกทีมของผมนั้นก็คือการบุกมาเยือนลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกของพวกเรายกเว้นแค่เดอะซิลเวสตรีที่เคยมาเล่นที่สนามแห่งนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแสดงว่านี่คือประสบการณ์ที่แปลกใหม่และไม่เคยพบมาก่อนของลูกทีมของผมแทบทุกคนเราทุกคนมีความตื่นเต้นกันมากๆที่จะได้มาเยือนหนึ่งในสนามที่ได้ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดของยุโรปซึ่งแน่นอนว่านอกจากความตื่นเต้นแล้วนั้นทีมของเราก็ยังมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากสำหรับเกมในนัดนี้อีกด้วยผมจะไม่พูดหรอกว่าโบโลญญาจะสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้หรือไม่ในเกมนัดนี้แต่สิ่งที่เราจะทำก็คือเราต้องการผลการแข่งขันที่ดีกลับออกไปและผมก็หวังว่าพระเจ้าจะเข้าข้างพวกเรา แน่นอนการที่จะได้รับผลการแข่งขันที่ดีจากเกมในนัดนี้ก็คือทีมของเราจำเป็นจะต้องทำผลงานให้ดีกว่าทีมเจ้าบ้านซึ่งผมและลูกทีมนั้นต่างก็มีความมุ่งมั่นกับเกมการแข่งขันนัดนี้ของพวกเราเป็นอย่างมากเพราะนี่คือครั้งแรกในรอบหลายปีของเรากับการแข่งขันในถ้วยใบนี้ดังนั้นในทุกๆเกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือประสบการณ์และเป็นจุดมุ่งหมายของผู้เล่นของเราทุกคนผมไม่รู้หรอกว่าลูกทีมของผมจะไปได้ไกลแค่ไหนในถ้วยใบนี้แต่ถ้าเราไม่ทำผลงานให้ดีตั้งแต่วันนี้แล้วแล้วก็เราก็อย่าไปหวังว่าจะไปได้ไกลกว่ารอบคัดเลือกผมยอมรับว่าโบโลญญาเป็นรองลิเวอร์พูลทีมเจ้าบ้านทุกเหลี่ยมมุมแล้วสนามแอนฟิลด์ก็เป็นสถานที่ที่น่ากลัวสำหรับทีมของผมในการไปเยือนผมได้สั่งกำชับลูกทีมของผมไปแล้วว่าให้เริ่มต้นเกมนี้อย่างเข้มข้นและไม่ต้องไปกลัวบรรยากาศของทีมเจ้าบ้านเพราะถ้าเราทำงานกันให้หนักในทุกๆตำแหน่งและทำผลงานได้ดีกว่าทีมเจ้าบ้านในแง่ของฟอร์มการเล่นแล้วก็ ผมก็เชื่อว่าทีมของเรานั้นจะยังพอมีโอกาสที่จะเก็บคะแนนออกมาจากสนามแห่งนี้ได้แต่ถ้าเราประมาทแม้แต่เพียงนิดเดียวแล้วก็ เราก็จะถูกพวกเขาเล่นงานในทันทีดังนั้นสมาธิและความมุ่งมั่นจึงมีความสำคัญสำหรับนักเตะภายในทีมของเราผมไม่เชื่อว่าทีมลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่ไร้เทียมทานในบ้านและแพ้ไม่เป็นผมไม่ได้หวังถึงชัยชนะจากเกมนี้ผมแค่หวังว่าเราจะกลับออกมาจากสนามแห่งนี้แบบมีคะแนนติดมือกลับออกมาด้วยดังนั้นผมจึงบอกกับลูกทีมไปว่าให้ลงเล่นเกมนี้ด้วยความภาคภูมิใจและผลการแข่งขันที่ดีก็จะเกิดขึ้นเอง เอ ไอ อัจฉริยะนะครับวิเคราะห์และทำนายโอกาสการคว้าชัยเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับโบโลญญา ออปต้านะครับองค์กรเก็บสถิติชื่อดังเขาใช้ เอ ไอ อัจฉริยะหรือซูเปอร์คอมพิวเตอร์วิเคราะห์โอกาสในการ เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในชัยชนะของลิเวอร์พูลโดยหงแดงมีคิวเปิดบ้าน รับการมาเยือนม้ามืดจากอิตาลีอย่างโบโลญญาผลการวิเคราะห์ผ่านการจำลองการแข่งขันเสมือนจริงซูเปอร์คอมพิวเตอร์จำนวน หนึ่งหมื่น แมตช์ออกมาบอกว่าหงแดงนะครับมีโอกาสชนะมากถึง เจ็ดสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ โบโลญญามีโอกาสชนะเพียงแค่ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกันที่ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ตามตามสถิติ สาม จาก ห้า นัดหลังสุดที่ลิเวอร์พูลพบกับคู่แข่งจากอิตาลีในศึกฟุตบอลถ้วยนั้นพวกเขาจบลงด้วยความพ่ายแพ้อีกด้วยนะครับโดยชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ไป สาม เลยนะฮะเกมนัดแรกของทั้งสองทีมนะครับหงแดงของเรานั้นบุกไปเก็บ สาม คะแนนได้จากการบุกชนะเอซีมิลานขณะที่โบโลญญามี หนึ่ง คะแนนจากการเสมอกับชัคตาร์ดอนเนตเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ โดยเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับโบโลญญาจะลงแข่งขันกันตามเวลาประเทศไทยตีสองค่ำคืนวันพุธนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะก็คือ วันนี้นะฮะตีสองบ้านเรานะครับนอนดึกแต่ว่าต้องลุ้นไปด้วยกัน อันริดวิจารณ์ฟอร์มโซบอสไลน์หลังถูกเปลี่ยนตัวออกเกมลิเวอร์พูลเฉือนวูฟ ลิเวอร์พูลครับสามารถยึดตำแหน่งจ่าฝูงได้สำเร็จหลังจากการที่บุกไปเฉือนชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สองประตูต่อหนึ่งในค่ำคืนวันเสาร์อย่างไรก็ตามโดมินิกโซบอสไลน์ก็ถูกวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นพอสมควร จอห์น นอริชตำนานของลิเวอร์พูลก็ออกมาตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของโดมินิกโซบอสไลน์หลังจากถูกเปลี่ยนตัวออกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เฉือนชนะวูฟแฮมตัน สองหนึ่งเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ผมต้องยิ้มแห้งๆเมื่อเห็นปฏิกิริยาของโดมินิกโซบอสไลน์เมื่อถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมพบกับวูฟเมื่อวันเสาร์นักเตะชาวฮังการีใส่หัวและดูไม่น่าประทับใจเมื่อผู้ตัดสินที่สี่ชูป้ายที่มีหมายเลขเสื้อของเขาขึ้นมา ที่จริงแล้วก็ควรที่จะขอบคุณอาร์เนอร์สล็อตนะที่ถอดเขาออกเพราะเขาไม่ได้มีเกมที่ดีที่สุดทุกคนต่างมีเกมที่พวกเขาทำงานได้ไม่ดีและนั่นเป็นอีกหนึ่งเกมที่เขาต้องดิ้นรนอย่างหนัก ผมเคยได้ยินบางคนพูดว่าโซบอสไลน์คิดว่าเขาเล่นได้ดีกว่าที่เขาเป็นมันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเลยแต่สิ่งนี้เป็นความจริงที่สุดก็คือเขาสามารถเล่นได้ดีกว่านี้ให้กับลิเวอร์พูลได้ ตอนที่เขาย้ายมาเขาดูเหมือนเป็นนักเตะระดับโลกและปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้แทบที่จะในทันทีแต่อย่างไรก็ตามในช่วงเก้าเดือนที่ผ่านมานั้นหลายอย่างมันยากขึ้นเรื่อยๆเอาริสกล่าวนะครับ ก็แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะครับปรับตัวใหม่นะจ๊ะอย่าไปหาทรายหัวได้เขาพักให้เจ้าอันไม่แห้งให้เจ้าได้เตะในแมตช์ต่อไป เราไปท้ายกันที่อาริซงเบเกอร์นะครับชื่นชมกุนซืออาร์เนอร์ช่วยผลักดันลิเวอร์พูลมุ่งสู่ทิศทางที่ดียิ่งขึ้นหลังหมดยุคเจอร์เก้นคล็อป อาริซงเบเกอร์นะครับผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลแสดงความชื่นชมต่ออาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่ของทีมที่ทำงานหนักและผลักดัน ทีมไปสู่การยกระดับที่ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิม อาร์เนอร์เข้ามารับงานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมอันเป็นที่รักของสาวก The Kop ผลงานการคุมทีมของเขาตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยถือว่าไม่ผิดหวังนะฮะเพราะเดินหน้าเก็บชัยชนะในลีกห้าจากหกเกมแพ้แค่นัดเดียวเป็นรอยด่างพ้อยนะครับแพ้กับฟอเรสต์แบบ น่าเสียดาย ตอนนี้ก็นำไปจากฝูงในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้เมื่อถามว่าการทำงานของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนั้นเป็นอย่างไรอาริซงเบเกอร์เมื่อเก่ามือหนึ่งของทีมตอบว่าผมรู้สึกว่าว้าวมันยอดเยี่ยมมากเราเห็นว่าเขาต้องการยกระดับนักเตะและปรับปรุงทีมเขาพยายามดึงสิ่งที่ดีที่สุดของแต่ละคนออกมาและทำให้พวกเราดีขึ้นก่อนหน้านี้เราก็เคยทำได้ดีมากและยอดเยี่ยมในบางครั้งแต่เราก็มาถึงจุดที่ต้องการแรงผลักดันใหม่ๆอาร์เนอร์นำพลังงานใหม่ๆของเขานั้นเข้ามาให้กับพวกเราไม่ใช่แค่นั้นยังให้ความรู้ด้านฟุตบอลกับเราอีกด้วยเขาเป็นกุนซือที่ฉลาดเป็นเฮดโค้ชที่ฉลาดและช่วยพวกเราได้มากคุณเห็นได้จากวิธีการเล่นของเราในตอนนี้ทีมงานของเขายังมุ่งมั่นทำงานหนักและแสดงให้เราเห็นว่าสิ่งที่พวกเขาทำอยู่นั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้ในตอนนี้เรามุ่งมั่นกับแผนที่ดีแบบนั้นและผมก็มีความสุขกับทุกอย่างที่กำลังเดินหน้าไปนะฮะโอ้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สองตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ